การที่ได้เข้ามารับราชการครูของผม ถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายในชีวิตที่ต้องทำให้สำเร็จ สวัสดีครับ กระผม นายธนานนท์ ตะคอนรัมย์ บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วยที่โรงเรียนบ้านหนองหัวแรด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขตสอง เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนี่คือวิดิทัศน์ประกอบการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครับ การเป็นครูผู้ช่วยคือการเดินทาง ซึ่งการเดินทางนี้ผมได้มีโอกาสสร้างความแตกต่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นของตัวผมเองและของนักเรียนอีกนับไม่ถ้วน ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมในฐานะของครูผู้ช่วย คือการได้เห็นนักเรียนเติบโตทั้งทางด้านวิชาการและในชีวิตส่วนบุคคล ผมเชื่อว่าบทบาทของผมในฐานะครูผู้ช่วย คือการจุดประกายความรักในการเรียนรู้ของตัวนักเรียนเอง และช่วยพัฒนาตัวนักเรียนให้บรรลุศักยภาพสูงสุดของตนเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางบนเส้นทางของข้าราชการครูของผมครับ การเป็นครูของผมเปรียบเสมือนการเป็นสถาปนิกแห่งจิตใจ โดยที่ผมได้มีโอกาสออกแบบ วางรากฐาน และสร้างการเรียนรู้สำหรับนักเรียน มากไปกว่านั้น ห้องเรียนของผมคือผืนผ้าใบที่ผมได้วาดภาพความสำเร็จของนักเรียนแต่ละคน ด้วยสีสันแห่งความรู้ และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ในฐานะของครูผู้ช่วย ผมได้จุดประกายไฟแห่งความอยากรู้อยากเห็น ไม่ใช่แค่เพียงในตัวนักเรียน แต่ประกายไฟจากนักเรียนกลับกลายเป็นเชื้อเพลิงแห่งการเรียนรู้ ที่จะทำให้ผมต้องพัฒนาตัวเองต่อไป
Hungry dog quickly bit down and thought, Rum, all mine. I'm going to enjoy this all by myself. <laughs>
Very good. What is sunny?
Yes, yes, very good. Sunny, right? Everybody do sunny. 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 Okay, very, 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 very.
What do you get?
Name ten
Name ten of
Country.
country, okay?
Piti and Putawan, are you ready? Are you ready? Everybody, what is the question again? What did you have for breakfast? One, two, go. What did you have for breakfast? Okay, Putawan. Okay, wait, wait. Piti, what did you have for breakfast?
Uh, orange juice.
Orange juice, but never mind. Putawan, what did you have for breakfast?
Taco.
I
I have taco.
Taco? Okay. Okay. So the winner for the first round is six slash two.
นอกเหนือจากการสอนในห้องเรียนแล้ว ผมยังมีส่วนร่วมในกิจกรรมมากมาย ที่ช่วยให้ผมได้สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับนักเรียน และเพื่อนร่วมงานในโรงเรียน ออกจากกำแพงห้องเรียนแล้วนั้น ผมยังได้ไปท่องในโลกแห่งกิจกรรม ที่ช่วยให้ผมขยายขอบเขตความสามารถของตัวผมเองในฐานะครูคนหนึ่ง กิจกรรมเหล่านี้ถือเป็นเวทีที่ผมได้แบ่งปันความรู้ และพบกับชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่กว้างขึ้น นับว่าโอกาสที่เข้ามาเป็นสะพานแห่งการเรียนรู้ที่ได้ต่อยอดและพัฒนาความสามารถของตัวผมเองครับ จากการที่ผมได้ผ่านเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆ ผมได้ค้นพบมิติใหม่ๆของตัวเอง ค้นพบศักยภาพใหม่ๆ ที่ตนเองสามารถพัฒนาได้ และนี่ยังเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับเพื่อนร่วมงานอีกด้วย
Like to act. Do it happily, happily. Do it happily, happily. Do like this again, again. Do like this again, again. What is your name? What is your name? Your name is, your name is.
ผมมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องในฐานะครูผู้ช่วย และผมเชื่อว่าการเข้าร่วมหลักสูตรการฝึกอบรม เป็นอีกหนึ่งวิธีในการขยายความรู้และทักษะของผม การเข้าร่วมหลักสูตรการฝึกอบรม เปรียบเสมือนการเดินทางไปยังดินแดนแห่งความรู้ใหม่ๆ ซึ่งผมได้ค้นพบขุมทรัพย์พลังแห่งกลยุทธ์การสอนต่างๆ และเทคนิคมากมายที่เป็นประโยชน์ในอาชีพครู หลักสูตรเหล่านี้เป็นเหมือนห้องปฏิบัติการแห่งการเรียนรู้ที่ผมได้ทดลองวิธีการใหม่ๆ และพัฒนาทักษะของตัวเองครับ ในฐานะครูคนหนึ่ง ความรู้ที่ผมได้รับจากหลักสูตรการฝึกอบรมเหล่านี้ กลายเป็นเข็มทิศนำทางในการสอนของผม ช่วยให้ผมนำทางนักเรียนไปสู่ความสำเร็จ ไม่เพียงแต่ด้านวิชาการ แต่รวมไปถึงทางด้านวิชาคน ตลอดระยะเวลาสองปีในการดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ผมผู้ได้ขึ้นชื่อว่ามีอาชีพเป็นครู ผมเชื่อว่าในระหว่างทางประสบการณ์และบทเรียนต่างๆเหล่านั้น สร้างผมให้กลายเป็นครูมืออาชีพอย่างสมบูรณ์แบบครับ